สวัสดีค่ะ มาพบกับคณิต with ครูแอ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูแอ้วจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้ครูแอ้วจะมาเฉลย วิชาคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นหนังสือของสสวทนะคะ เรื่องเวลาหน้า เจ็ดสิบเก้า ถึง แปดสิบสอง ค่ะ การเปรียบเทียบเวลาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูหน้า เจ็ดสิบเก้า ก่อนนะคะ การเปรียบเทียบเวลา เขาบอกว่าให้เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่าค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ ข้อหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีคะ ข้างหน้าชั่วโมง ชั่วโมงเนี่ยเหมือนกันใช่ไหม เรามาดูตรงนี้ค่ะ สามสิบ กับ สี่สิบ ข้างหน้า จำนวนข้างหน้า สามสิบ มันน้อยกว่า สี่สิบ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่าค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ข้อสอง สองชั่วโมง สิบห้า นาที กับ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ เลขข้างหน้าชั่วโมงก็คือตรงเนี้ยเป็นสอง ตรงเนี้ยเป็นหนึ่ง สังเกตได้เลยใช่ไหมล่ะคะว่าข้างหน้ามากกว่าข้างหลังค่ะ ฉะนั้นเราต้องเติมคำว่ามากกว่าค่ะ เราจะดูจากข้างหน้าเป็นหลักนะคะ แล้วนำมาเปรียบเทียบกับจำนวนข้างหลัง ข้อสาม สี่ชั่วโมง ห้า นาที กับ สี่ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีค่ะ ตรงนี้เป็น สี่ชั่วโมงเหมือนกัน นักเรียนมาดูตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าคือ ห้า นาที ข้างหลังคือ ห้าสิบ นาที แสดงว่าข้างหน้าเวลาน้อยกว่าใช่ไหมล่ะคะ ข้อสี่ สามชั่วโมง สิบสาม นาที กับ สามชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที เลขข้างหน้าเลขชั่วโมงคือ สามชั่วโมงเหมือนกันค่ะ เรามาเปรียบเทียบนาทีกันนะคะ ข้างหน้าคือ สิบสาม นาที ข้างหลังคือ ยี่สิบสอง นาที แสดงว่าจำนวน สิบสาม นาที น้อยกว่า ยี่สิบสอง นาทีค่ะ ข้อห้า เก้าชั่วโมง สามสิบ นาที กับ เจ็ดชั่วโมง ห้าสิบ นาที สังเกตได้ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เก้าชั่วโมง กับ เจ็ดชั่วโมง แน่นอนค่ะ เก้าชั่วโมง มันต้องมีค่ามากกว่า เจ็ดชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ ข้อหก สิบชั่วโมง สามสิบเจ็ดนาที กับ สิบสองชั่วโมง แปดนาที ดูชั่วโมงนะคะ สังเกตง่ายๆเลย สิบชั่วโมงกับ สิบสองชั่วโมงค่ะ แน่นอนค่ะว่า สิบชั่วโมง มันจะต้องน้อยกว่า สิบสองชั่วโมงค่ะ ข้อเจ็ด เก้าชั่วโมง ห้าสิบสามนาที กับ แปดชั่วโมง ห้าสิบแปดนาทีค่ะ เข็มชั่วโมงเลยค่ะ นี่ เก้าชั่วโมง กับ แปดชั่วโมง เก้าชั่วโมง มากกว่า แปดชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ ข้อแปด สิบห้าชั่วโมง สี่สิบเก้านาที กับ สิบห้าชั่วโมง สามสิบเก้านาที ชั่วโมงมันเท่ากันเห็นไหมคะ สิบห้าชั่วโมงเท่ากัน เรามาดูนาทีค่ะ สี่สิบเก้านาที กับ สามสิบเก้านาที สี่สิบเก้านาทีมันต้องมีจำนวนมากกว่า สามสิบเก้า ค่ะ ข้อเก้า ยี่สิบสี่ชั่วโมง สามสิบเจ็ดนาที กับ ห้าสิบเอ็ดชั่วโมง สิบนาที สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ยี่สิบสี่ กับ ห้าสิบเอ็ด ฉะนั้น ยี่สิบสี่ ต้องน้อยกว่า ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ข้อสิบ สามสิบชั่วโมง ยี่สิบนาที กับ สามชั่วโมง สี่สิบนาที ดูชั่วโมงเลยนะคะ ฝั่งข้างหน้าคือ สามสิบ ข้างหลังคือ สาม แน่นอนค่ะ สามสิบ ต้องมากกว่า สาม นะคะ ต่อไปเราไปดูหน้า แปดสิบ กันค่ะ เราลองมาดูหน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดที่สอง เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า เท่ากับค่ะ เรามาดูกิจกรรมของเด็กหญิงออมสินกันนะคะ เขาทำอะไรบ้าง เด็กหญิงออมสินเนี่ยใช้เวลาอ่านหนังสือไป หนึ่งชั่วโมง ห้านาทีค่ะ ใช้เวลาปลูกต้นไม้ สองชั่วโมง สามสิบนาที ใช้เวลาช่วยแม่ทำขนม หนึ่งชั่วโมง สิบนาที ใช้เวลาช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมง สี่สิบห้านาที ใช้เวลาเล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมง ห้านาที เดี๋ยวเราจะเอาตารางเนี้ยมาตอบข้อหนึ่งถึงข้อสิบด้านล่างนะคะ มาดูข้อหนึ่งกันก่อนเลยค่ะลูก ข้อหนึ่ง เวลาที่ใช้อ่านหนังสือ ดูนะคะ อยู่ช่องแรกเลย ใช้ไป หนึ่งชั่วโมง ห้านาทีค่ะ เขียนย่อๆได้อย่างนี้นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ชม จุดค่ะ ชม ก็คือชั่วโมงนั่นเอง ถ้าเราไปเจอเลขแบบเนี้ย เราไม่อ่านว่า หนึ่งนาฬิกาห้านาทีนะคะ เราอ่านว่า หนึ่งชั่วโมง ห้านาทีค่ะ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนม หนึ่งชั่วโมง สิบนาทีค่ะ เขียนได้อย่างนี้นะคะ เราลองมาเปรียบเทียบกันนะคะ เลขชั่วโมงก็คือเลขหนึ่งเหมือนกัน เรามาดูเลขนาทีค่ะ เลขห้ากับเลขสิบ ฉะนั้นห้าจะมีค่าเท่าไหร่คะ ห้าต้องมีค่าน้อยกว่าสิบค่ะ ฉะนั้นเวลาที่ใช้อ่านหนังสือจะมีค่าน้อยกว่าเวลาที่ช่วยแม่ทำขนมนะคะ ข้อสอง เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นไม้ สองชั่วโมง สามสิบนาทีค่ะ ช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมง สี่สิบห้านาที เรามาดูเลขชั่วโมง ก็คือเลขสองเท่ากัน ถ้ามันเท่ากัน เรามาดูเลขนาทีค่ะ สามสิบ กับ สี่สิบห้า ดูข้างหน้าเป็นหลักนะคะ สามสิบ เป็นไงกับ สี่สิบห้า คะ แน่นอนค่ะ สามสิบ มันต้องน้อยกว่า สี่สิบห้า ค่ะ ข้อสาม เวลาที่เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมง ห้านาทีค่ะ เวลาที่อ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมง ห้านาทีเหมือนกันค่ะ ดูนะคะลูก อันนี้เหมือนกันไหม เหมือน ข้างหลัง ห้านาทีเหมือนกัน แสดงว่าอันนี้ก็คือใช้เวลาไปเท่ากันค่ะ ข้อสี่ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไป สองชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนมก็คือ หนึ่งชั่วโมง สิบ นาที เราลองมาดูนะคะ ดูชั่วโมงเลย นี่ สอง เป็นไงกับหนึ่งคะ แน่นอนค่ะว่าสองต้องมีค่ามากกว่า หนึ่งค่ะ ข้อห้า เวลาที่ที่ช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ เวลาที่เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมง ห้า นาทีค่ะ แน่นอนค่ะ สังเกตเลขชั่วโมงเลยค่ะ สองกับหนึ่ง ฉะนั้น สอง มากกว่า หนึ่ง ค่ะ ข้อหก เวลาที่ช่วยแม่ทำขนม หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีค่ะ เวลาที่เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมง ห้า นาที สังเกตเลขชั่วโมงก็คือ หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน ฉะนั้นมาสังเกตนาทีค่ะ สิบ กับ ห้า สิบ มีค่ามากกว่า ห้า ค่ะ ข้อเจ็ด เวลาที่ปลูกต้นไม้ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ สองชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ เวลาที่ใช้อ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมง ห้า นาที สังเกตเลขชั่วโมงเลยค่ะ สองกับหนึ่ง แน่นอนค่ะว่าสองต้องมากกว่าหนึ่งค่ะ เวลาข้อแปด เวลาอ่านหนังสือ เขาใช้เวลาอ่านหนังสือไป หนึ่งชั่วโมง ห้า นาที ช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ สังเกตชั่วโมงเลยนะคะ หนึ่งกับสองค่ะ ฉะนั้น หนึ่งจะต้องน้อยกว่าสองค่ะ ข้อเก้า เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ ใช้เวลาไป สองชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ เวลาที่ใช้เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมง ห้า นาทีค่ะ สังเกตเลยนะคะ สองกับหนึ่ง ดูที่ชั่วโมงนะคะ สองต้องมากกว่า หนึ่งค่ะ ข้อสิบ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนม ช่วยแม่ทำขนมไป หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีค่ะ เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ สังเกตที่ชั่วโมงได้เลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงกับ สองชั่วโมง ฉะนั้น หนึ่งจะมีค่าน้อยกว่า สองค่ะเรามาดูหน้า แปดสิบเอ็ด กันนะคะ การเปรียบเทียบระยะเวลาเหมือนเดิม แต่อันเนี้ยมันจะเริ่มยากขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งแล้ว เพราะว่าเขาบอกเวลาไม่ได้เป็นชั่วโมงกับนาทีเท่ากันเป๊ะๆเหมือนเมื่อกี้ เขาบอกฝั่งหนึ่งบอกชั่วโมงกับนาที ฝั่งหนึ่งบอกนาที เราต้องเอามาแปลงค่ะมาดูข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ใช้เครื่องหมายแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราเขียนลงไปค่ะ มาดูข้อหนึ่งย่อยเลย หนึ่งชั่วโมง สามสิบนาที กับ เก้าสิบนาที เราจะแปลงให้มันเป็นนาทีให้หมดเลยค่ะ เราจะเอาเนี้ยมาแปลงเป็นนาที หนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบนาทีค่ะ ฉะนั้นบวกไปอีก สามสิบ ค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกกันข้างหลังได้ศูนย์นะคะ สามบวกหกได้เก้า ฉะนั้นข้อนี้ได้ เก้าสิบ กับ เก้าสิบ เก้าสิบ นาทีกับ เก้าสิบ นาที เป็นไงคะ ข้อนี้ตอบเท่ากับค่ะ ข้อสอง หนึ่งร้อย นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมง นักเรียนดูนะคะ เราจะแปลงด้านชั่วโมงเป็นนาที ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมีกี่นาทีนะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที ฉะนั้น หนึ่งร้อย กับ หกสิบ หนึ่งร้อย มีค่ามากกว่า หกสิบ ค่ะ ข้อสาม หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีกับ สาม ชั่วโมง ครูบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีค่ะ เอาไปคูณ สาม ได้เลย สาม คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ค่ะ สาม หก เปิดไปดูสูตรคูณหลังสมุดได้เลยค่ะ สาม คูณ หก ได้ สิบแปด ฉะนั้นข้อนี้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที หรือว่าใครยังคูณไม่เป็นนะคะ เอา หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ ค่ะ บวกกัน สาม รอบนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ระยะเวลาเป็นไงคะ เท่ากับค่ะ ข้อสี่ สองร้อย นาที กับ สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที เมื่อกี้ สาม ชั่วโมง ได้เท่าไหร่แล้ว ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว เอามาบวกกันค่ะ เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ มาบวกกับ สามสิบ อ่ะ ตั้งบวกเลยค่ะ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ ค่ะ สาม บวก แปด ได้ สิบเอ็ด ค่ะ ทด หนึ่ง ตรงนี้ เป็น สองร้อยสิบ ฉะนั้น สองร้อย นาทีกับ สองร้อยสิบ นาที ดูเลขข้างหน้าเป็นหลักนะคะ สองร้อย นาทีต้องมีค่าน้อยกว่า สองร้อยสิบ นาทีค่ะ ข้อห้า สามร้อยยี่สิบ นาที กับ ห้า ชั่วโมง สิบห้า นาที เราเอามาแปลงเป็นนาทีค่ะ เอา ห้า ชั่วโมงมาแปลงเป็นนาที ครูบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมง มี หกสิบ นาที เราเอา หกสิบ ไปคูณ ห้า ได้เลยค่ะ หรือจะเอา หกสิบ บวกกัน ห้า ครั้งนะคะ มีค่าเท่ากัน แต่ครูขอทำวิธีที่เร็วที่สุดนะคะ ก็คือเอาไปคูณ ห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ เนี่ยจะคูณกับตัวไหนก็ได้ ศูนย์ นะคะ จำเอาไว้นะคะเด็กๆ ศูนย์ ไปคูณกับอะไรมันก็ได้ ศูนย์ นะคะ มันไม่มีค่า อ่ะ ต่อไปเอา ห้า มาคูณ หก ค่ะ ห้า คูณ หก ได้ สามสิบ ใส่ไปเลยค่ะ ฉะนั้น ห้า ชั่วโมงก็คือ สามร้อย นาที เราจะเอา สามร้อย ไปบวกกับ สิบห้า ค่ะ เราได้คำตอบคือ สามร้อยสิบห้า เรามาเปรียบเทียบกับข้างหน้านะคะ ข้างหน้าคือ สามร้อยยี่สิบ ข้างหลังคือ สามร้อยสิบห้า แน่นอนค่ะ สามร้อยยี่สิบ มันต้องมากกว่า สามร้อยสิบห้า ค่ะ ข้อหก สองชั่วโมง สามสิบ นาที กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที เราจะแปลง สอง ชั่วโมงให้เป็นนาที หนึ่ง ชั่วโมงมีกี่นาทีนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที เราเอา หกสิบ ไปคูณ สอง ค่ะ หรือเอา หกสิบ บวกกัน สอง รอบก็ได้ค่ะ แต่วิธีนี้ครูจะเอา หกสิบ ไปคูณ สอง เลยนะคะ ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ ศูนย์ คูณ สอง ก็ได้ ศูนย์ เพราะ ศูนย์ คูณอะไรก็ได้ ศูนย์ นะคะ ต่อไปเอา สอง ไปคูณ หก สอง หก ได้ สิบสอง ค่ะ ฉะนั้น เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยมาบวกกับ สามสิบ ค่ะ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม บวก สอง ได้ ห้า หนึ่ง บวก ศูนย์ ได้ หนึ่ง นะคะ ฉะนั้น สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที กับข้างหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีมีค่าเป็นไงคะ เท่ากับค่ะ ข้อเจ็ด สี่ชั่วโมง สามสิบ นาที กับ สองร้อยห้าสิบ นาที เราแปลง สี่ ชั่วโมงเป็นนาทีก่อนนะคะ เอา สี่ ไปคูณกับ หกสิบ ค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ชั่วโมง มี หกสิบ นาที เราจะหาเวลาเป็น สี่ ชั่วโมงนะ อ่ะ หกสิบ คูณ สี่ สี่ คูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ สี่ หก ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ สอง สี่ ชั่วโมงก็คือ สองร้อยสี่สิบ นาที เอามาบวกกับ สามสิบ ค่ะ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม บวก สี่ ได้ เจ็ด สอง ไม่มีตัวบวกมาเลย ดึง ดึงมาเลย ฝั่งข้างหน้าจะได้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ นาที ส่วนข้างหลังคือ สองร้อยห้าสิบ นาที ฉะนั้น สองร้อยเจ็ดสิบ ต้องมากกว่า สองร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ ข้อ แปด แปด ชั่วโมง กับ ห้าร้อย นาที เรามาแปลง แปด ชั่วโมงเป็นนาทีกันค่ะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที เอา หกสิบ ไปคูณกับอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะลูก เอา หกสิบ ไปคูณ แปด มาทดข้างหลังบ้าง หกสิบ คูณ แปด แปด คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ แปด คูณ หก ได้ สี่สิบแปด อ่ะ ฉะนั้นข้างหน้าคือ สี่ร้อยแปดสิบ ข้างหลังคือ ห้าร้อย สี่ร้อยแปดสิบ มีค่า น้อยกว่าค่ะ น้อยกว่า ห้าร้อย ค่ะ ข้อ เก้า สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เราเอา สาม ชั่วโมงไปแปลงเป็นนาทีก่อนนะคะ เอา หกสิบ คูณ สาม ค่ะ สาม คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม คูณ หก ได้ สิบแปด ค่ะ ยังไม่หมด เหลืออีก สามสิบ นาที เอามาบวกเพิ่มไปค่ะ ฉะนั้นจะได้ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม บวก แปด ได้ สิบเอ็ด บวกเพิ่มไป ฉะนั้นข้างหน้าคือ สองร้อยสิบ นาที ข้างหลังคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที สองร้อยสิบ มีค่ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ข้อ สิบ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นาที กับ หนึ่งร้อยสี่ นาที เราเอา หนึ่ง ชั่วโมงมาแปลงเป็นนาทีก่อน ง่ายๆเลย หนึ่ง ชั่วโมงมีกี่นาทีคะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที บวกเศษนาทีไปอีก สี่ เท่ากับ หกสิบสี่ นาที กับข้างหลัง หนึ่งร้อยสี่ นาที หกสิบสี่ มีค่า น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ เราไปดูหน้า แปดสิบสอง กันนะคะ เด็กๆเริ่มทำได้แล้วใช่ไหม ยากไหมคะลูก ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ ถ้าไม่เข้าใจถามครูแอ้วได้เลย ครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้ว เรามาดูหน้า แปดสิบสอง กันนะคะเด็กๆ ข้อสองใหญ่ เขาให้เติมคำว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับค่ะ ก่อนหน้านั้นเราได้ดูกิจกรรมของเด็กหญิงออมสินไปแล้ว ต่อไปเรามาดูกิจกรรมของเด็กชายต้นกล้ากัน เขาทำอะไรบ้าง เขาเล่นฟุตบอล รดน้ำต้นไม้ ช่วยพ่อให้อาหารไก่ ช่วยแม่ถูบ้าน ทำการบ้าน เรามาดูระยะเวลาในการทำกิจกรรมของเขานะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งบอกชั่วโมงแล้วก็บอกนาที แบบนี้เราจะเปรียบเทียบยากค่ะ ฉะนั้นครูจะแปลงช่องที่มีชั่วโมงนะคะ ให้เป็นนาทีให้หมดเลย เรามาดูกิจกรรมที่ต้นกล้าทำกิจกรรมแรกกันก่อน ก็คือเล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที ครูจะแปลงเป็นนาทีให้หมดเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีนะ หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาทีค่ะ เราเอา หกสิบ ไปบวกเข้ากับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาที จะฉะนั้นได้เป็น แปดสิบห้า นาทีค่ะ รดน้ำต้นไม้ไป แปดสิบห้า นาที อ่ะ เขียนไว้ด้วยก็ได้ ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ด นาที หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที เอาไปบวกเข้ากับ สามสิบเจ็ด นะคะ ฉะนั้น เจ็ดบวกศูนย์ได้ เจ็ด ค่ะ หกบวกสามได้ เก้า ฉะนั้นอันนี้ใช้เวลาไป เก้าสิบเจ็ด นาทีค่ะ ให้อาหารไก่ไป เก้าสิบเจ็ด นาทีนะคะ ช่วยแม่ถูบ้าน เก้าสิบเจ็ด นาทีเหมือนกันค่ะ ทำการบ้าน สองชั่วโมง สิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที ถ้า สองชั่วโมง หนูก็เอา หกสิบ ไปคูณสอง หรือไม่ก็เอา หกสิบ มาบวกกัน สอง รอบ เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ บวกเพิ่มไปอีก สิบห้า นาทีนะคะ ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า ค่ะ หนึ่งบวกสองได้ สาม หนึ่ง ข้างหน้าไม่มีตัวบวกก็เป็น หนึ่ง นะคะ ฉะนั้น ทำการบ้านไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีค่ะ ทีนี้เวลาก็เป็นนาทีเท่ากันหมดแล้วนะคะ เราจะได้เปรียบเทียบง่ายๆ เขาบอกว่าให้เติมมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับค่ะ เรามาดูข้อหนึ่งกันเลย เวลาที่ทำการบ้านใช้ไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ เขียนไว้ก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า น ก็คือนาทีนะคะ เวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ แปดสิบห้า นาที ฉะนั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า มีค่ามากกว่า แปดสิบห้า ค่ะ เราเติมคำว่ามากกว่าได้เลย ง่ายไหมคะลูก ถ้าเราแปลงให้หน่วยมันเหมือนกันแล้ว มันจะง่ายขึ้นค่ะ ข้อสอง เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล แปดสิบห้า นาที เวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน เก้าสิบเจ็ด นาที เล่นฟุตบอล มีค่าน้อยกว่าค่ะ เพราะเลข แปดสิบเจ็ด มันก็น้อยกว่า ขอโทษค่ะ เลข แปดสิบห้า น้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด นะคะ เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ ใช้ไป เก้าสิบเจ็ด นาทีค่ะ เวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ แปดสิบห้า นาที ฉะนั้น เก้าสิบเจ็ด มีค่ามากกว่า แปดสิบห้า ค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย เพราะเราแปลงเป็นนาทีเท่ากันแล้วเนาะ แค่เอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกันเท่านั้นเอง เพราะเราทำหน่วยให้เท่ากันแล้ว หน่วยก็คือนาทีนั่นเอง กับชั่วโมงนะคะ แต่ตอนนี้เราทำเป็นนาทีแล้ว ข้อสี่ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล ก็คือ แปดสิบห้า นาที กับเวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ แปดสิบห้า นาที เป็นไงคะ แปดสิบห้า กับ แปดสิบห้า ฉะนั้นมันมีค่าเท่ากับค่ะ ข้อห้า เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ ก็คือ เก้าสิบเจ็ด นาที กับเวลาที่ใช้ทำการบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที เห็นไหมคะ เปรียบเทียบง่ายๆเลย เก้าสิบเจ็ด น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ ข้อหก เวลาที่ใช้ทำการบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีค่ะ กับเวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน เก้าสิบเจ็ด นาที สังเกตได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มันจะมีค่ามากกว่าค่ะ มากกว่า เก้าสิบเจ็ด นะคะ ข้อเจ็ด เวลาที่ช่วยแม่ถูบ้านก็คือ เก้าสิบเจ็ด นาที เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ก็ เก้าสิบเจ็ด นาที เป็นไงคะ เก้าสิบเจ็ด กับเท่า เท่ากับ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ ข้อแปด เวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ไป แปดสิบห้า นาที ช่วยแม่ถูบ้าน เก้าสิบเจ็ด นาทีค่ะลูก แปดสิบห้า กับ เก้าสิบเจ็ด ฉะนั้น แปดสิบห้า มีค่าน้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด ค่ะ ข้อ เก้า เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอลไป แปดสิบห้า นาทีค่ะ ช่วยพ่อให้อาหารไก่ไป เก้าสิบเจ็ด นาที แปดสิบห้า กับ เก้าสิบเจ็ด ฉะนั้น แปดสิบห้า มีค่าน้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด ค่ะ ข้อ สิบ เวลาที่ใช้ทำการบ้าน ทำการบ้านไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล แปดสิบห้า นาที หนึ่งร้อยสามสิบห้า มีค่า มากกว่า แปดสิบห้า ค่ะ เป็นไงคะ ยากไหม ไม่ยากเลย เด็กๆทำได้เนาะ เก่งมากค่ะ ถ้าใครทำแล้วให้ตรวจ ตรวจตามได้เลยนะคะลูก ใครผิดก็ตรวจผิดได้เลย ใครถูกตรวจถูกได้เลยนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ เราจะได้รู้ว่าถ้าเราได้ทำเรื่องนี้ต่อเนี่ย เรามีพัฒนาการไปมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูแอ้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะคะลูก บ๊ายบายค่ะ